สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ Western LMI Station รายการดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดแรงงาน การส่งเสริมการประกอบอาชีพสำหรับชาวแรงงาน ตลอดจนความรู้และสถิติในด้านการทำงานที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวแรงงานนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป EP นี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับสายงานนักเคมีปรุงยา Pharmaceutical Chemist จะเป็นอย่างไรติดตามกันนะคะ นักเคมีปรุงยาเป็นอาชีพที่ค้นคว้าและพัฒนาสูตรยาตำรับใหม่ๆเพื่อขึ้นทะเบียนและส่งสูตรที่สำเร็จแล้วให้ฝ่ายผลิตเพื่อทำการผลิตยาออกจำหน่าย ควบคุมการผลิตยาให้เป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ วิเคราะห์ตรวจสอบยาที่ผลิตให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ปรุงยาจ่ายยาและสิ่งที่เกี่ยวข้องตามใบสั่งหรือตามสูตร เตรียมการผลิตยา เช่น ยาน้ำ ยาขี้ผึ้ง ยาผง ยาเม็ดกลม ยาเม็ดแบนแคปซูล และยาฉีด ตามใบสั่งของแพทย์หรือตามสูตรที่ได้รับการรับรองแล้ว ชี้แจงแก่แพทย์พยาบาลและผู้ปฏิบัติงานในแขนงอื่นๆทางการแพทย์เกี่ยวกับยา เคมีภัณฑ์และวิธีการใช้ ควบคุมการจ่ายยาเสพติดที่ให้โทษ ยาพิษ และสารพิษที่ต้องการใช้เพื่อการแพทย์ กิจการในบ้าน อุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรม และจ่ายยาตามกฎข้อบังคับ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่วิเคราะห์และทดสอบเพื่อให้ทราบชนิดความบริสุทธิ์และความแรงของยา ลักษณะงาน ทำหน้าที่ผลิตยาและเภสัชภัณฑ์ต่างๆ ตรวจสอบมาตรฐานของวัตถุดิบ ควบคุมคุณภาพยาระหว่างการผลิตยาและการรอบรรจุยา ตรวจสอบและควบคุมระบบโรงงานยาและเครื่องสำอางในฝ่ายต่างๆ ตามมาตรฐานสากลเช่น GMP และ PICS และตรวจสอบมาตรฐานผลิตภัณฑ์สารปนเปื้อนและสารพิษในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่จำหน่ายในท้องตลาด คุณสมบัติที่เหมาะสมกับอาชีพ สำเร็จการศึกษาขั้นต่ำระดับปริญญาตรีคณะเภสัชศาสตร์สาขาวิชาเภสัชศาสตร์ สายการผลิต คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเคมีหรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง มีความคิดสร้างสรรค์ชอบการค้นคว้าทดลองการใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีความแม่นยำใจเย็นและละเอียดรอบคอบ มีความสามารถเป็นพิเศษในการสังเกตคิดอะไรมีระบบระเบียบ และสามารถแสดงผลการค้นคว้าออกมาได้ง่ายและชัดเจนทั้งการพูดและการเขียน มีความเชื่อมั่นในตนเองกล้าตัดสินใจและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็ว ความก้าวหน้าทางอาชีพ สามารถเติบโตในสายอาชีพและมีรายได้เฉลี่ยประมาณ 16,000 บาทถึง 50,000 บาทต่อเดือนขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ทักษะที่ควรมี มีความเข้าใจในเคมีต้องมีความเข้าใจและความชำนาญในเคมีอินทรีย์และเคมีเชิงโมเลกุลเพื่อออกแบบและสร้างสารสกัดหรือยาใหม่ มีความเข้าใจในกฎหมายและระเบียบการรับรองยาต้องทราบถึงกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและจัดจำหน่ายยา การใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ต้องสามารถใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีเชิงละเอียดเพื่อทดสอบและวิเคราะห์สารสกัดและยา การทำงานร่วมกับทีมต้องสามารถทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญอื่น ๆ ความสามารถในการแก้ปัญหาการเรียนรู้และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการคิดค้นยา การทดสอบหรือการผลิต และนี่คือสายอาชีพนักเคมีปรุงยาที่น่าสนใจสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่ต้องการศึกษาหาข้อมูลอาชีพนักเคมีปรุงยา ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ